สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับนุ่นที่ช่อง นุ่นนิ่นค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ เราจะไปเที่ยวสวนสัตว์กัน แล้วก็พาทุกคนไปเที่ยวด้วยกันด้วย จุดประสงค์ก็คือมาตามหาน้องหมูตุ๋นนะคะ เพราะน้องหมูตุ๋นเป็นฮิปโปโปเตมัสที่นุ่นเป็น เอฟ ซี อยู่ ฮิปโปอยู่ตรงไหนฮิปโป อันนี้เป็นอาคารจอดรถ บัตรค่าเข้าจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ผู้ใหญ่ แล้วก็มีค่ายานพาหนะอีก แปดสิบ สำหรับรถยนต์ จะมีสองโซนทุกคน โซนชมพูก็คือเราจะขับรถเข้าไปทางนี้นะคะ ไปชมได้ ส่วนโซนเขียวก็คือเข้าไปตรงนี้ เราซื้อบัตรแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรอรถนำเที่ยวกันนะคะทุกคน รถจะมาทุกๆสิบนาที แล้วหรือว่าถ้าใครสะดวกอยากเที่ยวแบบ ส่วนตัวก็เช่ารถกอล์ฟได้ค่ะ กวางที่นี่ดูสุขภาพดีมากเลยค่ะทุกคน ดูลูกมันดิ ลูกมันน่ารัก นี่ไม่ใช่กวาง นี่คือละมั่ง รถรับส่งกำลังมา นี่เราจะนั่งรถอันนี้ไปนะคะ รอแป๊บเดียวเอง ชมละมั่งไปแล้วก็รถมาเลย ตอนนี้บ่ายสองครึ่งพอดีค่ะ แล้วก็คือมาทันการแสดงเพนกวิน แต่ว่าเมื่อกี้มันเป็นสถานีของฮิปโปโปเตมัส คิดว่าเดี๋ยวน่าจะเจอน้องหมูตุ๋นแล้ว <laughs> ตื่นเต้น <laughs> ตัวนั้นวิ่งนำเพื่อนไปเลย นี่มันนกจริงๆไม่ใช่ stand-in เลยอ่ะ
สี่สิบนะครับถึงสี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ น้ำหนักตัวนะอยู่ที่ประมาณสี่ถึงห้า
สวยมากเราเห็นใกล้มากเลย
กิโลกรัมนะครับ ตัวเต็มวัยนะครับจะ
เราดูเพนกวินเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้อากาศดีมากทุกคนแบบไม่มีแดด แล้วก็แบบลมมันจะเย็นๆนะคะ ถือว่าดีงามมากๆ บรรยากาศที่เหมาะกับการมาเที่ยวสวนสัตว์มาก เพราะว่าถ้ามันร้อนเกินเราก็จะไม่ไหวเอา เราก็จะหงุดหงิดได้ แล้วเมื่อกี้ตอนที่นั่งรถมาคือสวนสัตว์เปิดก็คือเปิดจริง มีแบบว่าชะนีก็ห้อยโหนอะไรกรงเกิงก็ไม่มีนกก็เดินเดินอะไรอย่างเงี้ย คือแบบดีมากเลยอ่ะ มันรู้สึกใกล้ชิดธรรมชาติมากเลยนะคะ และตอนนี้ก็อยู่ที่ ฮิปโปโปเตมัสซึ่งบ่อใหญ่มาก น้องๆดู happy กับการใช้ชีวิต เดี๋ยวเราจะไปดูน้องๆใกล้ๆกันนะคะ แล้วหมูตุ๋นอยู่ไหนอ่ะทำไมเจอแต่ตัวโต มันสวยมากเลยอ่ะ แล้วก็เขาก็จะมีทางให้เราเดินนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินลงไปดูกัน โอ้ยน่ารักมาก เธอตัวใหญ่มาก เธอกำลังจะอุนจิหรือเปล่า โอ้ยเสียงหมดแล้ว ว่าจะลิปซิงค์สักหน่อย อุ้ยขี้ อ่า นี่คือวิธีขี้เหรอลูก เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นข้างหลังตูดมันอ่ะ เพราะปกติเวลาเห็นนกยูงลำแพนที่อื่นนะมันอยู่ในกรงไง มันไม่ไม่ได้พื้นที่กว้างอย่างงี้ เฮ้ยข้างหลังก้นมันเป็นอย่างนั้นเหรอ อุ้ยสวยมากเลย แล้วมาแล้วเดินมาแล้ว <laughs> เติมเตี้ยมอ่ะ ตอนนี้อยู่โซนที่เป็นสัตว์แบบแอฟริกานะคะ เท่าที่เห็นตรงนู้นก็จะมีแรด แล้วก็ตรงนี้เป็นโซนนกกระจอกเทศกับยีราฟ แต่เราจะเข้าไปดูกัน อันนี้เมียแคทค่ะ น่ารัก อีกตัวนึงคือทำอะไรอยู่ นี่ กำลังขุดอะไรอยู่ โซนยีราฟก็คือดีมากครับ นั่นคือวัวป่าหรือเปล่า สวัสดีครับ
เดี๋ยวหันมา
หล่อมาก
หันมาง่ามมายังช็อกอีก
<laughs> เอาดิ แย่งซีนยีราฟไปเลย ปัง เดิน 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 ทุกคนดูดิ แล้วมันเปิดแบบเปิดเลยอ่ะ คือถ้ามันวิ่งออกมา ก็คือมันสามารถเดินออกมาได้หมดทุกตัว แต่ว่ามันไม่เดิน เฮ้ย ลูกยีราฟ น่ารักมากทุกคน นี่ นี่คุณแม่ ทุกคนเขาก็มาเด็ดไอ้เจ้าใบอันเนี้ย แล้วก็เอาไปยื่นให้มัน <laughs> เราไม่ถึงอ่ะ หลังจากที่เราเดินมาสักพักเราก็รู้สึกว่าสวนสัตว์ที่นี่ดูแลสัตว์ดีมากทุกคน สถานที่ดี สุขภาพสัตว์ดี แนะนำเลยใครจะมา อันนี้นุ่มมาครั้งแรกนะ รู้สึกประทับใจเลยแหละ เฮ้ย นกอยู่บนต้นไม้อีกแล้ว ใกล้ชิดมากแล้วก็จะมีลิงวิ่งอยู่แต่ลิงที่นี่ก็ดูนิสัยดีอยู่นะคะ น้องดูไม่แบบเกรี้ยวกราดอะ น้องดูเดินแบบว่าสงบเสงี่ยมดี วันนี้เป็นวันที่สามสิบนะคะ สามสิบพฤศจิกายน อากาศก็เลยดี ลมก็คือเย็นตลอด แล้วพอเขาทำเป็นกระจกแล้วแบบมันทำให้เห็นชัดเลยอะ ปกติถ้ามันเป็นกรงมันจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ โอ้ย ตัวนี้มันนักแสดง เฮ้ย น่ารัก แล้วมันไม่อยู่บนต้นไม้ล่ะ ตอมันสึกหมดแล้ว แล้วชวนกันมาเล่นเหรอ หรือยังไง พบกับนกกระตั้วดำ เอ้ย มันทำมือเท่ด้วย สวัสดีฮะ ผมหล่อไหมฮะ ผมนกกระตั้วดำครับ ผมว่าสุดหล่อสุดปังไปเลย อ๋อเหรอ นี่มันนายแบบผมวินเทจหรือเปล่า ว้าว สวยมาก นกเงือกหัวแรดสวยมากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี ว้าว เฮ้ย กระโดดตลกอ่ะ เออ โชจิก เป็นไง เออ สวัสดีครับ ผมคือแกะบาบารี่ครับ แต่หน้าตาผมดูไม่ค่อยเหมือนแกะเท่าไหร่ ผมกำลังกินอย่างอร่อยอร่อยครับ โอ้ นก โอ้ โอ้ยลงสวยเวอร์ ล่อนลงจอดได้ดี เธอมานั่งมองหน้าฉันทำไมอ่ะ ฉันมาดูสมเสร็จอ่ะ เจ้าก้อนตรงนั้นคือสมเสร็จนะคะทุกคน นอนอยู่เหมือนตายแล้วเลยอ่ะ นอนอะไรขนาดนั้น และตอนนี้เราก็มาถึงสถานีช้างเอเชียค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูช้างกัน จะมาดูช้างก็คือใกล้ชิดกับนกยูงมากค่ะ นู่นช้างอยู่ตรงนู้น แล้วก็มีควายด้วย ทำไมถึงพาฉันมาดูควาย ควายถึงงิดก็เพราะคิดถึงไง หางมันกวัดแกว่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะ ฟลามิงโก้ที่น่ารัก น้องดูมีความสุขจัง เออกระพือเข้า ใกล้มากเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โห อันนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปที่รถแล้วก็ขับรถส่วนตัวเข้าไปในโซนสีชมพูกัน โซนสีเขียวก็คือดีมากทุกคน ประทับใจเลยอ่ะ ตอนนี้จะสี่โมงแล้วนะคะ สวนสัตว์เขาปิดห้าโมงน่าขับไปโซนชมพูอีก สักพักหนึ่งแล้วก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะ ขณะนี้เรากำลังเข้าสู่โซนชมพูกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังสับสนกับโซนอยู่ค่ะ เพราะว่า เราขับรถเข้ามาในโซนชมพูมันก็มาเจอกับสถานีช้างที่เรามาดูเมื่อกี้ ตอนนี้ก็เลยแบบ นั่นหรือป้ามันให้ขับขึ้นไปเป็นโซนนั่นไง ไม่รู้เงียบเชียว วัวแดงแต่ไม่น่ามี เฮ้ยนั่นไง เจ้าวัว เจ้าวัวอยู่ตรงนั้น น่ารักจัง อุ้ยใหญ่มาก โอ้ my god เฮ้ย มันใหญ่ขนาดนั้นกระทิงเหรอ ตัวเท่าช้างเท่าม้า แล้วก็จะไปตามป้ายไปเรื่อยๆนะคะ โซนกวางป่าเหรอ ประตูมันน่าพิศวงจัง เอ้ยกลัวตกใจหมดเลย ปิดเลยไหมล่ะ ในโซนนี้เราก็ขับไปเรื่อยๆค่ะทุกคนก็ไม่มีอะไรตอนเนี้ย เฮีย มันเป็นอาคารตู้ๆทุกคนเดี๋ยวต้องไปหาที่จอดก่อนแล้วเดี๋ยวมาเดินดูเสือกัน ชิลมาก โอ้โห ชิลจริงๆ น่ารัก ทุกคนดูดิ ขยับแล้ว ขยับแล้ว <laughs> รูปปั้นหรือของจริง เฮ้ย สวยอ่ะ โอ้ นี่นอนอยู่ ง่วงเลย อุ้ย อุ้งเท้าน่ารักมาก อุ้งเท้า เอ้ยแกขยับตัวโชว์ ตัวเนี้ยมันนิ่งมากเลยอ่ะ ดูดิ มันทำตัวนิ่งเหมือนมันเป็นรูปปั้นอ่ะ เราจะมาเดินตามหาเสือเจ๊เอ๋ไม่มี ว้ายเสือดำ เออ โอ้ยตอนนั้นมันมันนอนน่ารักอ่ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ชอบเหรอ ชอบอยู่กับคนเหรอ คนมาปุ๊บเดินมาหาเลย ชอบโชว์ตัวแหละ โอ้โห เอากับเขาดิ เออ โอ้ยพุง พุงอยู่ไม่ไหว ตัวสีน้ำตาลที่หลับอยู่ตรงนี้ ยูฮู น้องหน้าตาเป็นอย่างนี้ น้องคือพูม่า ลายสวยมากเลยลูกเอ้ย ว้าว ผมขอนอนก่อนนะครับ นี่ไม่ใช่เวลาหากินของผม นี่คือกลางวันผมต้องหลับครับ อุ้งเท้าน่ารักมากทุกคน โอ้ my god คนสิงโตขาวหล่อมาก โอ้ย โอ้ย หล่อจัด มันมาโมเมนต์อะไรอ้นคิงหรือเปล่า อ้าว กัดตูดกันแล้ว <laughs> เฮ้ย กัดเราทำไม อ๋อ เจ็บเจ็บ ไม่นอนเบียดกันทำไม
ที่นอนตั้งแคบ ตัวมันใหญ่
อุ้ยเท้าใหญ่อะ อ้าว นอน <laughs> มันน่ารักมากเลยอ่ะ เฮ้ย เออ โอ้ หนูสวยมากค่ะ โอ้ย สวยจริงสวยจังว่ะ โอ้ แปลกจังลูก น้องคือเสือโคร่งไซบีเรีย เฮ้ย ทำไมสันหลังมาโค้งแปลกๆ ต้องไปไคโรหรือเปล่า รู้สึกเหมือนกระดูกหลังน้องจะมีปัญหานะเนี่ย เวลาเราน้อยไปหน่อยค่ะทุกคน ก็เลยได้ดูแค่ประมาณนิดเดียว เพราะเรามาถึงนี่ก็แบบเกือบบ่ายสองแล้ว มันปิดห้าโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ย งั้นเราจะถือโอกาสปิด vlog ตรงนี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม vlog นี้กันค่ะ เอาไว้เดี๋ยวเราไปไหนจะถ่ายมาให้ดูใหม่นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ vlog หน้าค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป กำลังไอยู <laughs>